ติ๊กชีโร่ลุยตลาด เอ็น เอฟ ที สวัสดีครับ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงศิลปินท่านหนึ่งครับต้องบอกเลยว่าเป็นศิลปินรุ่นเอ่อลายครามเลยก็ว่าได้นะฮะโด่งดังในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ครับ ในยุคนั้นเนี่ยใครที่เกิดทันนะฮะอายุ สามสิบ ไปปลาย หรือ สี่สิบ ไปแล้วเนี่ยนะฮะนะรับรองต้องรู้จักทุกคนเลยฮะกับพี่ติ๊กชีโร่นั่นเองนะครับติ๊กชีโร่ครับลุย เอ็น เอฟ ที Music ครับโปรเจกต์เทคโนโลยีครับจะเปลี่ยนชีวิตศิลปินไปตลอดกาลครับต้องบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะ ถ้ามีเป็นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที แล้วก็เรื่องของดนตรีเนี่ยต้องเอามาพูดเลยใน SrGram นะครับฉะนั้นวันนี้ข่าวนี้สำคัญมากๆสำหรับวงการดนตรีนะครับผมก็ขอบคุณนะฮะแหล่งข่าวจากสนุกด้วยนะครับจากแผ่นเสียงครับเทปคาสเซ็ต ซี ดี ไฟล์เพลงจนถึงระบบ Music Streaming ครับพี่ติ๊กชีโร่ฮะศิลปินที่ทำงานเพลงมามากกว่า สามสิบ ปีครับ ตัวตัวผมเองเนี่ยอายุปีนี้สามสิบแปดแล้วนะครับสามสิบปีก็ตอนนั้นผมแปดขวบอ่ะเออ แปดขวบก็ได้ฟังเพลงพี่ติ๊กกันนะ <laughs> สร้างเพลงฮิตทั้งช้าแล้วก็เร็วมากมายครับทำยอดขายอัลบั้มหลักล้านครับศิลปินที่ไม่เคยหยุดการทำงานด้านเพลงเลยนะทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโชว์แล้วก็ทำเพลงออกมาได้อย่างต่อเนื่องครับและเชื่อไหมครับว่าทุกเพลงของพี่ติ๊กเนี่ยถูกพูดถึงมาในทุกยุคทุกสมัยนะครับ ตอนนี้ก็มาทำนะเป็นเอ่อ เป็น เอ็น เอฟ ที แล้วนะครับโดยเฉพาะตอนที่โปรโมทเพลงเนี่ยชื่อเพลงนี้แหมมีเว้นวรรคให้เติมคำคนเติมกันสนุกเลยนะครับผม ปี สองพันยี่สิบสอง ครับพี่ติ๊กชีโร่ครับปล่อยผลงานเพลงหยุดเสียทีฮะหรือว่า Stop Now ครับทั้งๆที่ ชื่อเพลงเนี่ยบอกให้หยุดนะฮะแต่ความหมายมันคือการ move on ครับไปข้างหน้านะมันคือการหยุดเพื่อที่เริ่มสิ่งใหม่ครับเช่นเดียวกับโลกในวันนี้ที่หมุนเร็วครับเทรนด์ใหม่ๆที่เปลี่ยนไปทุกๆสองเดือนครับที่จริงผมว่าไวกว่านั้นนะสองเดือนอาจจะนานเกินไปนะครับ เราเนี่ยต้องลืมสิ่งเก่าๆครับเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ให้ทันโลกครับ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพี่ติ๊กชีโร่เนี่ยจึงเป็นศิลปินไทยคนแรกครับที่สามารถทำเงินในวงการ เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ศิลปินเนี่ยสามารถขายงานของตัวเองไปให้กับผู้ที่รู้คุณค่าของงานนั้นๆครับได้โดยตรงเลยครับงานที่แฟนเพลงจะเป็นผู้เก็บสะสมแล้วก็สามารถรับ value ครับไปตามความนิยมของงานนั้นๆได้อีกด้วยนี่แหละคือความเจ๋งครับของ เอ็น เอฟ ที นะฮะ เอ็น เอฟ ที Music หยุดเสียทีฮะหรือว่า Stop Now ฮะพี่ติ๊กชีโร่นะฮะก็ต้องบอกว่าแหละ X กับ โลมาบินนะครับคือผลงานชิ้นล่าสุดครับที่เปิดโอกาสให้แฟนเพลงแล้วก็นักสะสมเนี่ยได้ครอบครองในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที หรือว่า Non Fungible Token นั่นเองนะครับ ที่นักสะสมเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของนะฮะเพียงหนึ่งในยี่สิบสองชิ้นเท่านั้นต้องบอกเลยว่าเพลงของพี่ติ๊กทำเป็น เอ็น เอฟ ที แค่ยี่สิบสองชิ้นงานเท่านั้นเลยนะครับก็หน้าปกหน้าปกเนี่ยหน้าปกจะเป็นชื่อเพลงใช่ไหมแต่สีจะไม่เหมือนกันเออผมเข้าไปดูมาแล้วนะครับ โดยพี่ติ๊กนะฮะกล่าวว่าจากวันนี้ไปผมคิดว่าชีวิตของศิลปินจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนจะทำให้ศิลปินเนี่ยสามารถนำผลงานของตัวเองเนี่ย เผยแพร่นะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะแล้วก็สามารถขายผลงานของตัวเองได้ทันทีในโลกดิจิทัลครับ การสนับสนุนของแฟนเพลงจะสามารถทำได้ง่ายตรงและมีประสิทธิภาพครับทางฝั่งศิลปินเองก็จะสามารถส่งตรงชิ้นงานไปให้แฟนเพลงได้เก็บสะสมครับและเป็นเจ้าของชิ้นงานได้โดยตรงซึ่งตรงนี้จะเป็นกำลังใจจากแฟนเพลงที่ได้ให้คุณค่ากับผลงานของศิลปินที่ผลิตออกมาและแน่นอน เมื่อเวลาผ่านไปนะฮะผลงานบางอย่างอาจจะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาทำให้มูลค่าพอร์ตสะสมของแฟนเพลงเนี่ยมีมูลค่าขึ้นตามด้วย นะครับของศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบได้โดยตรงนะครับทำให้แฟนเพลงเนี่ยได้เป็นส่วนร่วมเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันกับศิลปินเดินทางไปด้วยกันนะฮะวันนี้ผมรู้ว่าผู้ผลิตงานจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ทันกับโลกที่สนุกสนานมากขึ้นรวดเร็วมากขึ้นและขอเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนครับเพราะวันนี้ประตูได้ถูกเปิดออกแล้วโอ้โหพี่ติ๊กพูดได้แบบ ครบจริงๆนะคือจริงๆนะการที่ผู้ฟังได้เป็นเจ้าของเพลงของศิลปินเนี่ย สามารถเติบโตพร้อมๆศิลปินได้นะครับแม้ศิลปินอาจจะดังไม่ดังก็ไม่รู้แหละแต่ถ้าวันหนึ่งผลงานของเขาได้รับการยอมรับนะครับมีมูลค่ามี value เพิ่มขึ้นเพลงแพงขึ้น แฟนเพลงที่ซื้อเพลงนั้นไว้รวยขึ้นครับมีกำไรแน่นอนรวยไปพร้อมๆกับศิลปินศิลปินก็โด่งดังขึ้นแล้วก็มีรายได้กลับมาจาก เอ็น เอฟ ที นั้นด้วยนี่คือยุคทองนะฮะผมว่าค่ายเพลงหนาวๆร้อนๆนะฮะตอนนี้นะครับ สำหรับนักสะสม เอ็น เอฟ ที Music นะครับหยุดเสียทีนะฮะของ พี่ติ๊ก ชีโร่นะฮะจะมี Utility ดังนี้ครับหนึ่งเลยนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อ เอ็น เอฟ ที Music จะได้รับ Custom T-shirt ตัวเดียวในโลกครับที่มาพร้อมด้วย เอ่อ A ภาพพิมพ์ เอ็น เอฟ ที Music ตามที่ Owner ถืออยู่นะครับ B คือใส่โค้ดแล้วก็ใส่ชื่อของเจ้าของนะครับ C พร้อมลายเซ็นจริงของพี่ติ๊ก ชีโร่ครับแล้วก็ D ฮะสามารถระบุไซส์ที่ต้องการได้โอ้โหพูดง่ายคือ ซื้อ เอ็น เอฟ ที ได้นะฮะแล้วก็ได้ของสะสมเป็นของจริงๆที่เอาไปเก็บได้ด้วยนี่คือสิทธิพิเศษเลยนะฮะแหมเหมือนอารมณ์แบบพวก บออ่า Bored Ape Yacht Club อะไรเงี้ยที่แบบได้สิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับ แล้วมันมีแค่ยี่สิบสองเพลงอ่ะผมผมเข้าไปดูแล้วนะฮะโอ้โห For price ของพี่ติ๊กเนี่ยถือว่าราคาสวยมากเลย แล้วก็ ภายในไม่กี่วันอ่ะขายได้หลายแสนมากนะครับ นี่คือความเจ๋งของ เอ็น เอฟ ที เลยนะครับ ใครมีตังรีบไปจับจองนะครับ ใครตังไม่พอทำใจทำใจจริงๆ เสียดายนะครับอ่ะเอาเอาข่าวมาฝากกันนะครับ ยังไงฝากติดตามนะ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยนะฮะ เวลามีเพลงใหม่ๆ เทคโนโลยีอัปเดตใหม่ๆนะฮะเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที Music ต่างๆเนี่ย ผมจะเอามาอัปเดตให้ได้รู้กันก่อนใครเลยนะฮะ ที่นี่ฮะ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ